รวมรถเอาไปต่อยอดเอาไปทำหากิน ขอเพียงอย่าติดเครดิต ด้านหลังผมอยู่นี่นะครับ Toyota Hilux Revo ปี 2016 นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าผ่อนอยู่แค่ 4,000 รับรถ 10 บาทนะครับลูกค้าเนาะใครที่อยากเอาไปค้าเอาไปขายนะครับผมหรือไปอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดประโยชน์นะครับผมถ้าซื้อรถเก๋งขับอย่างเดียวราคาตกจบถูกไหมครับแต่อันนี้คือมันใช้ในการประกอบอาชีพได้เอาไปต่อยอดได้นะครับผมแล้วก็ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในนั้นแล้วกันเอาไปแค่ 10 บาทพอนะครับแล้วก็ไปผ่อน 4,000 กว่าบาทอ่ะโอเคไหมตกวันละแค่ไม่กี่ร้อยเองอ่ะ100 กว่าบาทนะครับผมนี่ก็รีโวครับง่ายๆครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะครับเกียร์ธรรมดาเนาะไม่ติดแก๊สนะพี่นะ ต้องบอกก่อนเลยประกงประกันป.1 ทุกอย่างผมให้ครบจบหมดแล้วนะ ก็ให้ดูก่อนเลยนะครับกระบะยาวๆนะครับเป็นตอนเดียวเนาะนี่ง่ายๆเลย เอาแบบรีวิวง่ายๆผมเอาแบบมีประโยชน์นี่ต้องแบบนี้ ซื้อไปจบโตโยต้าก็คือโตโยต้าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแบบนี้รับรถ 10 บาทผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น หรือสด 200,000 กว่าบาทง่ายๆเลยครับผม Toyota Hilux Revo นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปดีกว่านะอ่ะคันต่อไปนะครับผมเป็น Toyota Revo เหมือนกัน แต่เป็นปี 2022.23 เป็นเกียร์ออโต้ครับลูกค้าเอาง่ายๆเลยเนาะคันนี้ถ้าไปออกใหม่ถ้าเกียร์ออโต้นะไอ้นี่เกียร์ออโต้นะออกใหม่อยู่ประมาณ 600,000 พี่ต่อตู้อีก100,000เป็น 700,000 แล้วใช่ไหมแต่คันนี้ผมเบ็ดเสร็จมาทำให้ทุกอย่างหมดแล้วต่อคอกนู่นนี่นั่นเติมทำให้ใหม่หมดเลย อันนี้เหลือแค่ 300,000 กว่าบาทครับ 300,000 กลางๆ พร้อมตู้ พร้อมเกียร์ออโต้ยางใหม่ทุกอย่างทำให้ใหม่หมดแล้ว เหลือแค่ไปล้างให้ใหม่ก็พอ โอเคไหม10 บาทรับรถผ่อนแค่ 5-6 พันได้เกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะผมไฟตาใสกิ๊กเป็นปี 2022 นี่ตัวนี้เป็นหน้าหมูนะครับ ไม่ใช่เอาตัวโฉมเก่ามาขายนะพี่ นี่เกียร์ออโต้อย่างดีอะทำให้มาหมดแล้วอะครับผมก็คือตู้ทึบแล้วกันเขาเรียกเนาะไปทำเองนี่โคตรแพงเลยนะผมบอกไว้ก่อน ข้างในมีของมีชั้นให้ด้วยนะครับผมไปเปิดด้านในเนี่ยมีชั้นเป็นชั้นสแตนเลสอย่างดีเลย เปิดดูเอาแล้วกันถ้าเอาก็ไว้ในรถทำไมเอาก็ทิ้งแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับผมเนาะแต่ทำเผื่อมาไว้ให้ก็ประมาณนี้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้แต่อย่างใดทั้งสิ้น 300,000 กว่าบาทเองนะครับผมได้ตอนเดียวได้ตู้ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์ออโต้อีกต่างหากใครแบบว่าเฮ้ยอยากขับรถกระบะแต่ว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเรามีออโต้ครับผมนะตอนเดียวโอเคไหมเลขไมล์ละหมื่นกว่าให้ดูกันเลย เลขไมล์หมื่นเดียวประกันศูนย์เหลือครบ รับประกันศูนย์3 ปีนะครับโอ้โหโคตรสุด บอกเลย 10 บาทรับรถผ่อนอยู่ 5-6 พันเอาไปขับเลยครับ ไปต่อยอดได้ ดีกว่าไปว้ายออกอะไรก็ไม่รู้เนาะคันต่อมาเอาไปสร้างอาชีพกันนะพี่นะ เป็นรถตู้ VIP นะครับผมออกใหม่ล้านหนึ่ง1,200,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าออกใหม่เนาะทำตู้ต่อเติมระบบไฟเครื่องเสียงทีวี ทุกอย่างแปลงใหม่หมดเลยนะเบ็ดเสร็จอะเกือบ 300,000 ผมไปถามผู้รู้นะครับอันนี้ผมพูดจริงๆ แต่อันนี้มีมาให้หมดแล้ว ไฟอ่าง ทีวีสไลด์ พรมเบาะนวม พื้น โอ้โห พื้นลายไม้ลายแคคเกอร์ อย่างสวยนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ระบบไฟผมทำมาให้ครบหมดแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องไปปวดหัวหาช่าง ช่างเสร็จต้องมาเช็คสภาพอีกไม่ต้องนะผมนะ เบ็ดเสร็จให้หมดแล้วครับผม 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนหมื่นต้นๆ โอเคไหม10 บาทรับรถเครดิตดีๆนะครับผม เหมือนเดิมนะ สนใจคันไหนบ้างนะครับผมก็แอดบ้านเขียวก็ 9N มาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับผม